สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นนะครับ ประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นเราไปดูภาพรวมตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ ดัชนีหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปรับลดลงไปแรงพอสมควรนะครับ ลงไปถึง สิบแปดจุดแปดแปด จุด ปิดไปที่ เก้าร้อยห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายนั้น สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท สัดส่วนนักลงทุนที่เข้ามาลงทุนในหุ้นไทยนะครับ เมื่อวานนักลงทุนสถาบันซื้อเข้ามา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ขายออกไป ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ต่างชาติยังคงซื้อเข้ามาต่อเนื่องนะครับ แต่ลดลงเหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาทครับ และนักลงทุนทั่วไปซื้อเข้ามา สองร้อยสามสิบหก ล้านบาท ตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ เมื่อวานดาวโจนส์ rebound ขึ้นมาแรงทีเดียวบวกไป หนึ่งร้อยแปดสิบ จุด หรือ หนึ่งจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุด NASDAQ เองก็บวกขึ้นมา หนึ่งจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ที่แรงสุดคงจะเป็น เอส แอนด์ พี นะครับ บวกขึ้นมาถึง สองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้นิกเกอิช่วงเช้านะครับ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเปิดมาบวกขึ้นนะครับ หกสิบหกจุดสามสี่ จุดนะครับ เปิดมาที่ แปดพันแปดร้อยแปดจุดสองห้า จุดนะครับ หรือบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ด้านราคาน้ำมันดิบในเม็กซิโก rebound ขึ้นมาเช่นกันนะครับ เมื่อวานนี้บวกขึ้นมาถึง หนึ่งจุดเก้าหก ดอลลาร์นะครับ ปิดไปที่ แปดสิบแปดจุดสามสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ค่าระวางเรือก็ปรับลดลงครับ ยี่สิบสี่ จุดนะครับ ปิดไปที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก จุดครับ โดยดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ได้รับปัจจัยบวกจากกรณีที่เยอรมนีและฝรั่งเศสนะครับ ได้บรรลุข้อตกลงการเพิ่มวงเงินให้กับกองทุนรักษาเสถียรภาพทางการเงินยุโรปหรือว่า อี เอส เอ่อ ขออภัยนะครับ อี เอฟ เอส เอฟ นะครับ ซึ่งความเคลื่อนไหวดังกล่าวก็ทำให้นักลงทุนคาดการณ์กันนะครับ ว่าในการประชุมสุดยอดผู้นำยุโรปในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ก็น่าจะมี มติการขยายกองทุนในอีกหลายประเทศตามมาด้วยนะครับ ส่วนราคาน้ำมันดิบครับ นอกจากจะได้ปัจจัยบวกทางยุโรปเข้ามาช่วยหนุนแล้วนะครับ ก็เป็นอัตราค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงครับ ก็หนุนราคาสินค้าโภคภัณฑ์ให้ปรับตัวเพิ่มขึ้น นอกจากนี้นะครับ ตลาดยังได้ปัจจัยบวกจากธนาคารหลายแห่งในสหรัฐนะครับ ที่ประกาศผลประกอบการออกมาดีเกินคาด ไม่ว่าจะเป็น เจ พี Morgan หรือว่า Bank of America ครับส่วนตลาดหุ้นไทยนะครับ ได้รับเกียรติจากคุณอภิสิทธิ์ลิมธำรงกุลนะครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินนะครับ บอกว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้เคลื่อนไหวก็ค่อนข้างผันผวนทีเดียว แล้วก็ปิดตลาดในแดนลบนะครับ โดยช่วงแรกในดัชนีก็ปรับตัวลดลงจากความกังวลของปัญหาหนี้ยุโรปนะครับ จากกรณีที่เยอรมันออกมาเปิดเผยว่ายังไม่มีความคืบหน้าในมาตรการการแก้ไขปัญหาหนี้ในยูโรโซนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามระหว่างวันก็มีการ rebound ขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นไปตามสัญญาณทางเทคนิคหลังจากก่อนหน้านี้ปรับตัวลดลงมาอย่างหนักแล้ว สำหรับแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะครับ คุณอภิสิทธิ์บอกว่าคาดว่าจะแกว่งตัวตามตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ แต่ก็มีปัจจัยบวกมาจากดัชนีดาวโจนส์และราคาน้ำมันที่ทะยานขึ้นมาเมื่อคืนนี้ก็จะเป็นช่วยหนุนเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนปัญหา เรื่องน้ำท่วมก็ยังเป็นตัวกดดันภาพรวมตลาดทุนไทยอยู่นั่นเองครับโดยกลยุทธ์การลงทุนนะครับแนะนำให้ทยอยขายในกรอบแนวรับแนวต้านนะครับโดยหุ้นที่น่าสนใจก็ให้เน้นไปในหุ้นกลุ่มพลังงานและวัสดุก่อสร้างประเมินแนวรับที่ เก้าร้อยสี่สิบ จุดนะครับแนวต้านนั้นอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดครับและนี่คือทั้งหมดของจับกระแสหุ้นในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ